วิธีเล่น Rhaast หรือเคนให้กลายเป็นเครื่องซักผ้าที่ดีที่สุด
Three, two, one, go!
มาครับ เกมแรกของวันกับน้อง ชิโร่กับคุโระ อาริสตาโฮเปิดมาสเกตเทิลบันเดิลเหรอ นี่ก็ไม่เคยเจอเนโกะบ่อยจังวะ ไอ้เหี้ยเจอเนโกะทุกครั้งที่เล่น ตอนจิงปีสัปดาห์ที่แล้วแม่งไม่เคยเจอจิงแบบ มาบ่อยขนาดเนี้ย เดี๋ยวดูของก่อน มันอาจเป็นเล่นเซริได้ แต่ว่าไอ้เดี๋ยวรอดูไอเทมก่อน อันนี้ก็เฟกได้อยู่ ที่ซื้อตัวบัตรหนึ่งเก็บไว้ก็ได้นะ ไอสตาร์ดาเวน เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าจะเล่นคอมอะไร J4 เวน ค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ ของไม่ค่อยมีแฮะ ไม่อยากเล่นรีโลด้วย เล่นลาชไหม เล่นเคนเลยปะ เดี๋ยวเปิดอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ใส่ของให้เคนรอ ต้นเกมมันน่าจะพอชนะได้หลายคนอยู่ เพราะว่าไอ้ป๊อปปี้กับแจ็ค2ดาว น่าจะข่มได้อยู่ มอร์กันน่า เราจะขึ้นเวลแล้วก็ลงแวนการ์ดไปเลยก็ได้นะ ยอมขาดทุนหน่อยนึง เอาแล้วพวกมึงก็ไปปิดทางเคนกูไม่ได้ฆ่าพอดี แต่วางแถว2ได้นะที่จริง พุ่งตัวนะอ๋อมันตีช่องเดียวเหมือนเดิม แต่ว่ามันพุ่งใน2ช่องได้ งั้นก็ต้องวางข้างในหน่อย ฮะ มันขึ้น6เลยวะ ไวจัง มันตังเยอะจังวะ แต่ตัวมันไม่สอง มันมีแจ็ค2ดาว มันรวยจังวะ แม่งรวยเกิน พี่ก็รวยเกินครับ อุตส่าห์สตีกมา พี่เล่นรอเวล6ใครไปสู้กับพี่ <laughs> มันอัพได้ไงวะ6อ่ะ มันต้องขายบอร์ดมันเลยเหรอ ก็อาจเป็นไปได้อยู่มันได้ตังค์แต่แม่ง ไม่ได้ตังค์อ๋อมันได้ตังค์น่าจะเป็นอันนี้ augment ไอเนี้ยที่ augment ให้ตังค์มันเลยไม่ได้ตังค์เยอะ เพราะงั้นก็อัพได้เหมือนกัน โคตรเวิร์ด Wonder World Wonder Why เก็บมอร์กาน่าอีกตัวหนึงก็ได้เพิ่มมอร์กาน่า3ดาวอีกตัวหนึง Fiddlesticks บัมเซน บัมเจโฟ เลโอนา เซนนา มันไก่คนนึงใครวะ ก็วายหรือ ไซลาสก็ได้ แจ็ค3ดาว ไหวไหวชนะ ฮึบมาไม่ตายไม่ตายกูตายเองแหละทีนี้ ทำไมได้วะ After Ego อ่ะเอ้ย After Ego <laughs> บูล็อกมาปะดิ สวัสดีครับลาคุ J4 ทำอะไรได้นะ ได้รับลาที่แข็งแกร่งที่สุดโดยลาที่แข็งแกร่งที่สุดจะของคุณจะกลายเป็น Shadow Assassin และ skill ของเขาและ skill กลายเป็นพุ่งหมุนตัวฟันในระยะหนึ่งช่อง หาก skill นี้สังหารศัตรูได้จะไล่อีกต่อครั้งทันที โดยปัดคอ บรัมเจโฟ ลาช รอเซนน่ามา เดี๋ยวใส่ AE ให้ burst แรงๆเลย เพราะยิ่ง burst แรงก็ยิ่งหมุน ขอหมุนหน่อย ฮึบ ฮึบ เออโดนตีตายเออไม่เป็นไรแต่คอปสแกนเนอร์กูยังเก็บให้ได้อยู่ ดีตัวเธอเองก็คงต้องดีก่อนไม่ใช่ ลาช เคน3ตัว รำ เอ้ยเมื่อกี้สลัก มอกันหน้า เดี๋ยวเอาแจ็คออกเอานี่ลง เซนน่า เปิดสเลเยอร์ขั้นหนึ่ง มอกันหน้าไม่ต้องสามก็ได้มั้ง เจอโชกาด ซินดิเคตรีโลอ่ะคอมพิวเตอร์เฟส ปั่น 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 แล้วก็ปั่น แล้วก็โดดมาปั่น ขอซักผ้าหน่อยครับ ใครต้องการซักผ้าครับผม มา เคนซักผ้าให้ ขอแบ่งตังค์ดีกว่า เพราะผมต้องการเงินเยอะอยู่ สแกนเนอร์ โอ้โห แบ่งผู้เล่น6คน J4 เซนหน้า2เคน2ตัว แพนโดล่า เบน อลิสตา ก็น่าจะเล่น อันนี้แหละอาเฟริออส เราจะปั่นไม่เข้าเพราะมันถึก ปั่น ขอค่าก่อน โอ้โห ไม่ได้ปั่น J4 ยืนนานมาก J4 ยืนนานมาก อะไรห้าว ไม่มี กุนซูอย่ามาห้าวพี่น้อง นี่ก็ต้องการดาบอ่ะ จินกับซิก รำ2ดาว ซิกขาย ไม่มา แล้วค่อยโล ค่อยโล แหว่ง2ครับผม แหว่งอย่างละ2ถ้าสกาเนอร์3ดาวค่อยเอาของให้สกาเนอร์ใส่ก็ได้ แล้ว J4 แม่งคนใช้เยอะด้วย
ชอบขอน้ำหน่อย
ปั่นมันเคน ปั่น ปั่น ขอปั่นหน่อยครับ ใครต้องการซักผ้าครับ Late game special อันนี้อะไรนี่ อ๋อ What the fuck มึงจะเล่นในตั้นแล้วเหรอ ไวเทว่ะ อุ้ยหลา2ตัว เคน2ตัวไม่ได้หรอ มาเถอะจบไป จะได้ขึ้นเวล น้องตัวนึงก่อน แพ้มันนี่แหละ เลือดลอยเพราะแพ้มันนี่แหละ อุ้ยเหรียญตั้นหายยังไว เอ้ยไม่ใช่เจอร้านหายยังไว เฮือ แตก เธอมันเจอเรนตันไวมากอะ ตัวนึงเซนน่า J4 ไม่เอา เซนน่า ไปพร้อมกันเลย เธอเคนต้องมีฮอนกับบัตเตอร์เนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวรอขึ้นแวนการ์ด อันนี้ก็น่าจะขึ้นเวลอย่างเดียวแหละ ต้องเล่นตามเวลคนอื่นให้ทัน เพราะว่าเราเคนเรา3ดาวแล้ว เดี๋ยวหาของกันตายชิ้นหนึ่งไม่ Edge of Night ก็ บัตเติร์ดแต่อยากได้บัตเติร์ดมากกว่ามันได้ยื้อปั่นนานๆ มานาโฟเลตเกมสเปเชียล
ใครนะเคนเหรอ
ไอเทมโบราณ อู้เอ็ดออฟไนท์น่าสนใจ แต่ว่า BT ก็ดีกว่าอยู่ดีอ่ะ งั้นเอานี่มา วินเบเกอร์ วินเอ็น พลังเวทมันได้พลังโจมตี ให้ใครใส่ J4 ให้ J ต้องเจลทางนั้นต้อง J4 ไว้หลังสุด ซึ่งไม่คุ้มอ่ะ ปั่น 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 แล้วก็ปั่นอีกตัวหนึ่ง ตีได้นะ ถ้าไม่พอใจ ก็น่าจะตีแหละ ไม่อยากได้ของ โอ้โห เป็นวินเอก คนเราสู้ได้จะมอบเกาะต้านทานเวทให้15หน่วย ให้กับผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น20หาผู้สังหาร อ๋อ โอเค ยิ่งฆ่าเยอะ ยิ่งถึก แล้วก็เมื่อถ้าเป็นตัวคนฆ่าเองจะได้20หน่วย แต่ถ้าเป็นคนอื่นฆ่าได้15หน่วย เนี่ยก็มายืนให้อยู่แล้วโอเคก็ถือว่าเป็นของแท้งไปกันแล้วกันเอายื้อเวลาให้ลาสเล่นนานๆโหโดนมีจูนรูดหายหมดเลยลาสกู ฮะเวล7มึงเจอมิจูน2ดาวมึงทำบุญด้วยอะไรวะเฮ้ย มาเติมยูชีวิตหน่อย อ๋อเดี๋ยวต้องลงวันการ์ดใช่ไหมใช่ เวล8ลงวันการ์ด late game special เลยตั้น2ดาว เดี๋ยวไปปั่น เอาไปทีนึงไปทีนึงเคน ปั่น ปั่น แล้วก็ปั่น อันต่อไปไปทันอีก อะไรการเนยให้ยืนให้อยู่ แตกซะ สัญญา2ดาวออโรรา2ดาว ที่ก็คิดเก่งเกินแต่ละคน เอาไปเพิ่มเลือดหน่อย 1,200 1,400เดี๋ยวต้องหาเจาะเกาะให้เคนใส่ ปั่น ไม่ตายก็โดนล็อกขา ขอไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึงอึ๊บปั่นก่อน ปั่น ปั่นไม่ตายเดี๋ยวกูโดนฆ่าด้วย เอาล่ะที่หนึ่งกูแตะที่สติที่หนึ่งกูแตกเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ก่อนแบบหน้าค่อยขึ้นเร็วได้ไอ้จริงเลยน้ำตั้นก็น่าจะดีป่ะ เดี๋ยวต้องวาง position ใหม่เรื่อยๆ เอา Redemption มาน่าจะดีกว่า Redemption ยื้อเวลาแล้วฮิวเลือดให้เคนด้วย กับเบรกน่าจะเก่งกว่าเพราะว่าไม่ต้องเก็บ stack ไหวได้บ้านนี้ไหว ไหว ไหว ไหวดิ ต้องเล่นขึ้นเวล9ตามเขาเดี๋ยวเซนหน้าปล่อยไว้ก็ได้เดี๋ยวค่อยมัน3ดาวเอง เพราะว่าเดี๋ยวต้องหาเร็วหน้าซึ่งเร็วหน้าไม่มีคนใช้เยอะด้วย1บ้าน2บ้าน ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ไหนก็น่ากลัวว่ะ นะอยู่ฝั่งนี้แหละเผื่อเจอนี่มันได้ชนะได้เลย โอเคกูซื้อผิด และคือเด่นคือจอกกออยู่ฝั่งนี้ด้วย โดนตันโดนตันอย่าตันนาน ขอปั้นก่อนขอปั้นก่อนอันที่หนึ่งฮึบ ฮึบ อุ้ยไม่ตาย เมื่อกี้ถ้ามีจอกเกาะน่าชนะ ลืมย้ายจอกเกาะมา อ๋อโดนไอ้ตันกัด ปั่นโอ้ตายปั่นไหนดิครับ ขอใส่เลต้าทีนึงได้ปะปั่นใส่เลต้าทีนึง ฮึบ ฮึบโดนสลังฮึบ ไม่ทันตายก่อน แน่อย่างนั้นก็ top four แล้ววะ เจอกับ AMP ไอ้พวกโดน nerf มาแล้วยังจะอยากเล่นต่อแต่มันแรงอยู่นะ แต่ร้านกูตายแล้ว โอเคกูยังแพ้อยู่ดี อ๋ออย่างน้อย top four แล้วไอ้เหี้ยมันฆ่าให้ <laughs> ฉันหน้าตัวเดียว ขอวัดใจหน่อยวะ กินนิดนึงแล้วก็ไปปั่นเอา ถ้าถึงหลังก็ชนะแล้วปะ damage อยู่ตัวหลังปั่น damage ไม่พอก็ชนะกูไม่ได้ฮึบปั่น ปั่น ถึกมากมึงอะตายซะ มึงบอกได้แหละ น่าจะบูมแบบไม่ได้เปิด น่าจะต้องเปิด Slayer ป่ะเพิ่ม damage ขึ้น แล้วก็อันนี้ให้บลัมใส่ ไม่มีของ damage เซนน่าเลยวะ เจอบ้านนี้ไม่น่าชนะปะ โอ้โหแล้วเสือกเจอการเล่น3ดาว2ดาวตรงนี้ เอ้ย ภาพมันแปลกๆนะเหมือนจะชนะหรือเปล่า เหมือนจะชนะหรือเปล่า ตายสิครับ และการเล่น2ดาวพอดี มันไม่มีสเกลเวทมีสเกลเวทแต่มันก็เดินกายภาพดีแหละแต่มันก็ดีอะ ที่หญิงหน้าจอของ J4 ให้ ยอมแลกเลือดอะแต่กับแลกแต่ได้ damage เสริมขึ้นมากับเลนตันยื้อไว้นิดนึง ปั่น โอ้ยอย่าโดนอย่าตันกู ปั่น ปั่น ขอปั่นหน่อยฮึบ มาให้ปั่นที่ออโรล่า แท็ก2ดาวฟิดเดิลสติ๊กมันน่าจะยืนแยกกัน damage เราที่เรากลัวเรากลัว damage ฟิดเดิลสติ๊กเว้ย มันกบไม่มีคนเล่น มันแต่อันนี้มันน่าจะกลับลงมาไม่น่าเก็บหรอก เก็บเออร์กอดดีกว่าเออร์กอด2ตัว ปั่นหาย2ปั่นถึงฟิดเดิล ถ้าฟิดเดิลไม่มี damage มันก็ ไม่มีใครปิด damage ให้มันแล้ว มานี่มึงอะตัวท้าย ขอปั้นหน่อยฮึบ เอ้ยเกือบตายเกือบตาย ที่สองเว้ยที่สองที่สองที่สอง เซนน่า damage เซนน่ามีอะไรบ้างโอ้โหไม่มี damage เลยเอาดาวเว่นมาก่อน เอาให้ J4 ไปยื้อ ดีเวอร์ในขอบ ถ้าจริงให้มันให้การเล่นใส่เองก็ได้นะเดวในขอบอะเพราะว่ามันน่าจะได้ buff ทุกอันเลย แล้วก็ J4 ใส่ไป น่าต้องเก็บแซกปะเออกอดขายได้เพราะว่ามันไม่มีใครเล่นแล้ว ปั่นไม่ตายเลยไม่ได้ปั่นต่อ ต้องมีคนตายแล้วคนหนึ่งอ่ะมาดิ โอ้ยไม่ได้ปั่นโอ้ยที่สอง โอเคโอเค not bad not bad not bad เคนนับก่อนฟ้าที่สองว่ะ มันโยกไม่ได้ที่จริงโยกได้แล้วเนี่ยผมไม่กล้าโยกก็โดนสลัด